สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่องของข้าวที่ขาดปุ๋ยไนโตรเจน หรือขาดปุ๋ยตัวหน้านะครับ จะมีการยังไงนะครับ จะได้สังเกตแล้วก็แก้ไข ได้ทันท่วงทีนะครับ ซึ่งในพืชทั่วไปไนโตรเจนนี่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ แล้วก็ ไนโตรเจนเนี่ยยังช่วยในการเจริญเติบโตของพืชเพิ่มขนาดใบ แล้วก็เพิ่มจำนวนเมล็ดต่อรวงนะครับ เพิ่มจำนวนเมล็ดดีต่อรวง แล้วก็เพิ่มปริมาณโปรตีนในเมล็ดนะครับ ไนโตรเจนนี่เป็นธาตุอาหารที่พบว่าขาดในนาข้าวทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะในนาที่เป็นดินทรายนะครับ ที่มีระดับอินทรีย์วัตถุต่ำเช่นที่พบ ทั่วไปในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือก็ภาคอีสาน โดยข้าวที่ขาดไนโตรเจนเนี่ยจะเริ่มที่ใบล่างนะครับ ใบล่าง โดยที่สีของใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็กลายเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนปลายใบเนี่ยเหลือง ถ้ามีอาการขาดอย่างรุนแรงนะครับ ใบก็จะแก่แล้วก็ ตาย เหลือเพียงไว้ใบอ่อนแล้วก็ใบแคบ นะครับ ซึ่งผลของการแตกกอก็จะลดลงด้วยนะครับในการขาดไนโตรเจนเนี่ย ต้นข้าวก็จะแคระแกนนะครับ แตกกอน้อยเมล็ดที่ดีต่อรวงนี่ลดลง ทำให้ผลผลิตข้าวนี่ลดลงนะครับ อาการขาดไนโตรเจนเนี่ยก็จะคล้ายๆอาการขาดกำมะถันนะครับ แต่การ ขาดกำมะถันนี่จะไม่พบบ่อยมากนักนะครับ มักจะแสดงอาการที่ใบอ่อนก่อนจะลามไปทั้งต้นนะครับ ซึ่งการขาดไนโตรเจนเล็กน้อยเนี่ยยังคล้ายกับการขาดธาตุเหล็ก ต่าง กันตรงที่การขาดธาตุเหล็กของข้าวเนี่ย จะเกิดขึ้นกับใบอ่อนที่กำลังจะพ้นกาบใบออกมานะครับ ส่วนสาเหตุของการขาดไนโตรเจนในข้าวเนี่ยเกิดจากดินนะครับ ซึ่งดินในนาเนี่ยมีระดับไนโตรเจนต่ำก็เกิดจากการใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของข้าวนะครับ ดินก็ขาดน้ำการใส่ปุ๋ยด้วยวิธีการและเวลา ที่ไม่เหมาะสมนะครับ การสูญเสียไนโตรเจนไปกับผลผลิตที่เก็บเกี่ยวนะครับ รวมทั้งการที่ดินมีการสูญเสียไนโตรเจน จากกระบวนการต่างๆนะครับ เช่นการถูกชะล้าง นะครับ จากฝน จากน้ำ ซึ่งการป้องกันการจัดการเพื่อการป้องกันนะ และแก้ไขขาดไนโตรเจนในข้าวนี่สามารถทำได้โดยคือการใส่ปุ๋ย ไนโตรเจนให้แก่ข้าวเป็นวิธีการที่รวดเร็วนะครับ โดยข้าวจะตอบสนองต่อปุ๋ยที่ใส่โดยมีใบเขียวขึ้นนะครับ มีการเจริญเติบโตที่ดี หลังจากใส่ปุ๋ยได้ 2-3 วันนะครับ อย่างไรก็ตาม การตอบสนองนี้ จะขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวชนิดดินและก็สภาพภูมิอากาศนะครับ ชนิดปุ๋ยและก็ปริมาณที่ใช้รวมทั้งเวลาและก็วิธีการใส่ ซึ่งการใช้วัสดุอินทรีย์นี่เช่นพวกปุ๋ยพืชสดปุ๋ยพืชสดมูลสัตว์ฟางข้าวเป็นต้นนี่ จะเพิ่มระดับอินทรีย์วัตถุแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของดินเพื่อเพิ่มปริมาณไนโตรเจนในดินในระยะยาวนะครับ ซึ่งเป็นการปรับปรุงดินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับใส่วัสดุที่มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนประจุบวก เช่น การใส่พวก ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ครับนี่ก็เป็น อาการ ลักษณะอาการข้าวที่ขาดปุ๋ย ตัวหน้าคือไนโตรเจนนะครับ ในหลายๆคลิปก็ผมก็ พูดไปในเรื่องของการใช้ไนโตรเจนหรือ ยูเรียที่เกินความจำเป็นนะครับ แต่ อันนี้ใส่น้อยเกินความจำเป็นก็ เรียกว่ามีผลเสียเหมือนกันครับทุกสิ่งทุกอย่าง จึงอยู่ที่ความพอดีนะครับแล้วก็การสังเกต ของชาวนาว่าข้าวเนี่ยมันขาดไนโตรเจน จะมีลักษณะอย่างไรก็จะได้ไป แก้ไขนะครับ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คือการปรับปรุงดินนะครับคือการใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสดปลูกพืชหลังนา แล้วก็ปุ๋ยคอกปรับปรุง นี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระยะยาวนะครับให้ข้าวเขียวนาน นะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีร่วมด้วยก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สิ่งนี้ผมก็พูดไปหลายๆคลิปแล้วในเรื่องของการปรับปรุงดินแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกกับเคมีร่วมกันนะครับก็จะทำให้ข้าวเนี่ย มีเมล็ดแล้วก็มีต้น ใบที่เขียว สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครับขอบคุณครับ